เนี่ย หน้าน้ำดูดได้แรงดียิ่งขึ้นมากๆนะครับ ดูดแรงมากๆเลยนะครับ อันนี้ท่อมันก็ต่อ เข้าไปในผนังกรองนะครับ เนี่ย นี่อันนี้ผมดึงแท่งออกนะครับ เนี่ย ท่อสกิมเมอร์มันก็ต่อเข้ามานี่ปุ๊บ แล้วเราก็ใส่เนี่ย ชุดเพิ่มความแรงของสกิมเมอร์เสียบเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วเรานำแท่งออกเนี่ยไปใส่ นี่ดูหลังจากที่เราดึงออกเนี่ยเห็นไหม หน้าน้ำมันหมุนแค่นี้ หมุนไม่ค่อยแรง เดี๋ยวมิวค้างภาพไปตรงนี้นะ อ่า อันนี้ก็ใส่ แท่งออกเข้าไป ดูความเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ เริ่มดูดแล้ว เห็นไหมครับ โอ้โห ดูดแรงมากๆเลย เห็นไหมครับ ดูดแรงแบบเป็นซุปเปอร์ทอร์นาโดนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นท่านใดนะครับ สนใจสามารถสั่งได้ทั้งสกิมเมอร์นะครับ แล้วก็ชุดเพิ่มความแรงของสกิมเมอร์นะครับ ทั้งชุดเราก็จะมีให้หมดเลยตั้งแต่สายยางนะครับ สองเมตร แท่ง พี เอ็น ออกเพียว ยี่สิบ เซน รวมถึง ชุดเพิ่มความแรงของสกิมเมอร์นะครับ ผลิตภัณฑ์ดีขนาดนี้ อุดหนุนกันนะครับ สามารถสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอ็น โคย ครับ